สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู รังผึ้งนะครับที่เอามาไว้ที่ไร่ เข้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
哦，ย่อไหมฮะ
พาไปดูรังนี้แหละ
如果怎么去就做了，你不忙干。
ใต้กอไผ่ นี่ไง อุ้ยมืดหน่อย เข้าแล้ว รอมาหลายอาทิตย์แล้วรังนี้ ตอนที่เอามาตั้งใหม่ๆเนี่ย มันยังร่มรื่นอยู่นะ ใบไผ่มันยังมีเยอะ มาวันนี้โอ้ใบไผ่เหลือน้อยมาก มันอาจจะร้อนหน่อย แต่ผึ้งก็ยังอยู่นะ โอ้โห ดีใจเข้าแล้ว กำลังสั่งรังใหม่มาเดี๋ยวจะเอามาไว้ที่นี่ต่อ เพิ่มอีกรัง โอ้โหผึ้งเริ่มรุมผมแล้วไม่ไหวแล้ว มีแต่ไผ่นะ อันนั้นป่ายาง มียางพาราอยู่ นี่จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ